หลวงปู่ทิมองค์นี้จะเป็น เนื้อว่านสบู่เลือดพี่น้องดูนะครับคือว่านสบู่เลือดจริงๆเนี่ย มันจะเข้มมากเหมือนสีเลือดเลยนะ เข้มมากๆมีตัวผู้ตัวเมียนะครับเวลามาลงเนี่ย สีท่านก็จะอ่อนลงไปนิดนึงจะอ่อนลงนะจะออกเป็นชมพูเลย นะฮะถ้าเข้มกว่านี้ก็จะเป็นเนื้อปูนกินหมากมันจะใกล้เคียงกันนะ แดงจากว่านสบู่เลือดกับแดงจากปูนกินหมากเนี่ยใกล้เคียงกันมากพี่น้องครับเราต้องคือเราเข้าใจแล้วก็จะแยกแยะได้นะครับ แล้วด้านหลังนี่ก็จะเป็นตะกรุดดอกเดียวยาวๆอย่างเงี้ยจะเรียกว่าตะกรุดโทน ตะกรุดโทนนั้นโดยหลักการแล้วก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะฮะ เพราะนั้นหลวงปู่ทิมท่านก็คือพยายามรวมในทุกมิติเลย คือ ว่านสบู่เลือดพวกนี้นะฮะก็จะเป็นคงกระพันชาตรีด้วยนะครับเมตตามหานิยมด้วยแล้วพระหลวงปู่ทิมนี่ก็เมตตามหานิยมเยี่ยมยอดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกันครับ
องค์นี้จะเป็นว่านสบู่เลือดนะพี่น้องว่านสบู่เลือดเนี่ยจะออกเป็นชมพูอย่างนี้แหละออกเป็นชมพูนิดๆนะครับชมพู คือถ้าเข้มกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อออกเป็นปูนกินหมากแดงปูนกินหมากแต่แดงว่านสบู่เลือดจะออกเป็นชมพูอย่างนี้ พระหลวงพ่อทิมนะฮะถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ยมือเนี่ยเห็นไหมครับจะแหลม โค้งสวยงามมากเกศก็จะแหลมโค้งสวยงามสะบัดนะครับแล้วก็อยู่ในนี้นะครับแหลมปิดเลย ลักษณะเส้นเหล่านี้ก็จะคมมากเลยเส้นแตกเหล่านี้นะครับนี่ฮะเส้นเหล่านี้เส้นที่เป็นตำหนิเหล่านี้คมมากเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากนี่ครับเนื้อว่านสบู่เลือด ด้านหลังตะกรุดเนี่ยก็จะต้องเป็นกลืนเข้าไปในเนื้อพระเพราะว่าทำพร้อมกันนะฮะ เนื้อพระจะกลืนเข้าไปกลืนเข้าไป เนี่ยเส้นนี้จะคมมากเลยนะครับนี่ ตัวปอปลาหางยาวขึ้นไปนะครับลอลิงเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับลอลิงหางอยู่แค่นี้นี่ครับ หลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดละหารไร่ วัดละหารไร่นะครับนี่ครับวัดละหารไร่ นะฮะ ละหารไร่ระยองนะครับด้านล่างนี้ครับด้านล่างนะ วัดละหารไร่ระยอง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของยันนะครับพี่น้องครับ เรามาลงกล้องดู เห็นไหมครับ นี่คือคำว่ากลืนเข้าไปในเนื้อเป็นอย่างเงี้ยกลืนเข้าไปในเนื้อพระเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ธรรมชาติสวยเหลือเกินนะครับพี่น้องครับตะกรุดมหาปราบ นี่ปอปาลอลิงนะครับ วัดละหารไร่เห็นไหมครับนี่ครับงดงามมากเลย แหลมปิดนี่แหลมปิดเห็นไหมครับนี่ครับแหลมเข้ามุมเลย เส้นเหล่านี้คมมาก คมจริงๆนะครับ คมมากๆใบหน้าเป็นเอกลักษณ์หูเป็นเอกลักษณ์มือตรงนี้สวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับงดงาม นี่นะครับ นี่คือหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ผงพายกุมารนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดเจาะเป็นชมพูน้อยๆนะครับชมพู